やってるやってる โอ้ยกะ โอ้ย คนไทย จะพามาขุดเผือกค่ะ ขุดเผือกหัวใหญ่ๆ เด้อ ว้าว ได้หัวใหญ่ๆ ค่ะ วันนี้จะพามา ยกให้ดูก่อน โอ้ย ให้ หัวใหญ่ หนักด้วย อันนี้ไม่ใช่เผือกใหญ่ แต่ว่าหัวก็ใหญ่นะคะ จะแกะให้ดูค่ะ อันนี้เผือกหัวเล็ก แต่ว่าไม่ใช่เผือกหัวใหญ่ๆ อันนี้เป็นเผือกหัวเล็ก แต่ก็อร่อยค่ะ เป็นเผือกหัวเล็ก แต่ว่าก็หัวใหญ่นะคะ ดกมาก กอนี้คิดว่าได้น้อยที่สุด 3 กิโลหรือว่า 4 กิโลได้ค่ะ เหนื่อย ขุด วันนี้เพิ่งจะมาเริ่มขุดนะคะ จะขุดเผือก ดูต้นสิคะ ใกล้ๆ อะไรจะเหี่ยวแล้วค่ะ ใกล้ๆ จะเหี่ยว แต่ก็วันนี้มีลมเสียงดังหรือเปล่า ยังมีใบนิดหน่อย ปีนี้เราจะขุดไว ปกติแล้วจะให้ใบเหี่ยวๆ ทั้งหมดนะคะ แต่ว่าวันนี้จะขุดไวหน่อย เพราะว่าอยากจะลองขุดไวดู ว่าจะเป็นยังไง หัวได้ดีมากค่ะ หัวสวย หัวสวย ตอนนี้แกะนิดหน่อยแล้วค่ะ แต่ก็จะแกะให้อีกทีหนึ่งจ้ะ <laughs> ยังมีรากสวยๆ ค่ะ เพราะว่ายังไม่เข้า มันยัง โอ้ หัก ยังไม่ใช่ฤดูหนาวที่สุดนะคะ ตอนนี้กำลังอากาศเริ่มลดแล้วค่ะ ประมาณตอนกลางวันก็จะประมาณ 24 องศาหรือว่า 23 องศานะคะ แต่ว่าตอนเย็นๆ ก็ตอนกลางเย็นๆ หน่อยก็จะประมาณ 18-19 องศาค่ะ ตอนนี้กำลังเริ่มจะหนาว วันนี้เลยมาขุด จะเอาไปขายนิดหน่อยค่ะ เพื่อที่ลองดู แต่ก็ได้ดีค่ะ หัวโตมาเลย ไม่ใช่พันธุ์ใหญ่ที่สุด แต่ว่าเขาหัวใหญ่ค่ะ เอา ส่วนนี้ โอ้ แกะไม่ได้ แกะไม่ได้ ว้าว ว้าว ไม่ได้ ไม่ได้ ทำอย่างไรดี เอามีดมา มีดหรือว่า ตัดดีกว่านะคะ รอสักครู่ รอสักครู่ แกะไม่ออก เยอะ หัวใหญ่ แล้วก็เกาะกันแน่น ว้าว ทำอย่างไรดีอ่ะ ต้องใช้การน้ำใช้ฉีดหรือเปล่า แกะไม่ออกเลยค่ะ <laughs> โอ้ย ขาด <laughs> ต้นขาด ว้าว หัวก็หลุดด้วย <laughs> แข็งค่ะ ปีนี้เราขุดต้นยังสดๆ เลย แข็งเลย รากแข็งค่ะ แต่ถ้าเราให้ต้นนี้ตายก่อนจะแกะง่ายกว่านะคะ ว้าว ก็เลย ต้นออกยากค่ะ เพราะว่ายังแข็งแรงอยู่นะคะ ดูรากสิคะ ยังแข็งแรงเลย เวลาจะแกะหัวนี่ แกะยากยากค่ะ ไม่เหมือนทุกๆ อ๋อ ทุกๆครั้งบุญสมจะให้รากตายก่อนให้ใบตายก่อนค่อยมาขุด จะทำง่ายกว่านะคะ จะทำง่ายกว่า แต่ว่าถ้ายังมีใบอยู่ก็จะรากงาม แล้วก็จะเหนียวค่ะ จะเหนียว จะขุดยากทุกๆปีบุญสมขุดไม่มีรากสีขาวๆนี่นะ รากจะเน่าหมด เพราะว่าฤดูถ้าเข้าหนาวแล้วก็จะเป็นน้ำแข็งแล้วก็รากก็จะตาย แล้วก็หัวจะเหลือหัวเฉยๆค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังค่ะ ยังไม่หนาว เลยเผือกก็ยังแข็งแรงยังแข็งแรงอยู่ค่ะ แกะที่เหนื่อยไปเลย <laughs> โอเคหรือเปล่า สวยค่ะสวยหัวเบลอเบล่า จะเอาไปชิมเอาไปขายนิดหน่อยค่ะ แต่ก็ยังมาขุดไม่ได้เยอะ แต่ว่าขุดยากค่ะ รากยังแข็งแรงมาก ยังแข็งแรงมาก เมื่อยด้วยคือค่ะคือค่ะ ถอนได้เยอะบ้างแล้วค่ะ หนัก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  มาถอนได้หลายหัวอยู่ดิหัวใหญ่ๆหัวเบลอเบลอ หัวเบลอเบลอยังไม่ได้ล้างค่ะ รอล้างหน่อยนะ ได้เยอะอยู่ค่ะได้เยอะแล้วเอาไปขายพรุ่งนี้ค่ะ ตอนนี้ขุดเย็นๆไม่ได้ขุดเยอะค่ะวันนี้